แม่
เดี๋ยวผมเข้าไปถาม เห็นอยู่ว่านี่
เนี่ย
แต่มันไม่ไปได้
แต่คนนึงยังติดอยู่เลยเพราะว่าไปทำชีวิตอยู่ไง ลุยไปนู่นยัง
ไปแล้วครับ
รวมไหม
เอาแล้วนี่เขามายังไงเนี่ยเขาเดินมาเนี่ย บ้านอยู่ นอนอยู่ข้างในนี่ ยังไง
ก็ตอนแรกมันไม่ได้ท่วมใช่ไหมล่ะ มันทยอยมา ตั้งแต่วันจันทร์เนาะทยอยมาทีละนิดนะวันอังคารก็มาทีละนิด
ครับ
แต่พอเมื่อวานนี้มันมาแบบ ปุ่มเลย
อืม
เอาไม่อยู่ ไหลแรงมาก จนเขาต้องเอาเรือไปรับผู้โดยสาร
ตอนนี้เราได้อะไรติดตัวมาบ้างครับ
ไม่มีหรอก ได้แค่หมด โทรศัพท์มือถือ
อืม
กับชีวิตแม่
อืม
แต่แค่นั้นแหละ ผ้าผ่อนก็เปียกมืดเอาออกมาหอบมาได้เท่าไรก็เอาออกมา ไม่ได้อะไรเลย
ครับแล้วตอนนี้เราคือเรามีที่อยู่ไหมครับต้องมาอยู่ที่ตัวนี้ที่เต็นท์ก่อนใช่ไหม
ก็ใช่ ก็ต้องมาอยู่ที่เต็นท์นี้ก่อนแหละเพราะว่าเขา ปลูกให้สร้างให้อยู่แล้วเขาก็เป็นศูนย์ไอ้รักษาการเนาะช่วยเหลือ คนไอ้นี่นะ คนไอ้น้ำท่วมอะไรงี้แหละ
ปีนี้ถือว่าหนักไหมครับ
โอ้หนัก ปีกายยังแค่ ครึ่งหน้าแข้งแต่ปีนี้มันท่วมอก
อืม อืม
แป๊บเดียวน่ะท่วมหน้าอกเลยน่ะ แล้วก็น้ำก็ซัดแรงมากจริงๆ